สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆใหม่ชาว Shopgenix ทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้แฟนจะมาสอนเพื่อนใหม่ให้รู้จักเส้นทางการชำระบิลนะคะ ใครที่มีบิลพวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบิลอะไรก็ตามนะ เวลาที่เราจะเริ่มไปชำระบิลนะคะ เราจะต้องเริ่มชำระยังไง เริ่มที่แอปไหน และชำระช่องทางไหนถึงจะได้เงินคืนเยอะที่สุดนะคะ เดี๋ยวแฟร์จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือคนที่ไม่มีบัตรเครดิตค่ะ กลุ่มที่ 2 ก็คือคนที่มีบัตรเครดิตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สรุปมานะคะ จาก EP นี้ทั้งหมดประมาณ 11-12 คลิปนะคะ ให้เหลือแค่คลิปนี้คลิปเดียว ใครที่ฟังคลิปนี้แล้วเข้าใจสามารถทำตามได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เรามาเริ่มจากกลุ่มแรกคนที่ไม่มีบัตรเครดิตก่อนนะคะสำหรับคนที่ไม่มีบัตรเครดิตเนี่ยจะชำระได้อยู่ 2 แอปนะคะ แอปแรกก็คือแอป Lazada แอปที่ 2 ก็คือแอป Shopee ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าระหว่างแอป Lazada กับ Shopee เราจะเลือกใช้อะไรก่อน อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเข้าไปซื้อสินค้า ต้องการที่จะชำระบิลค่าน้ำ ค่าไฟ ค่า AIS รายเดือนหรือว่า AIS Fiber นะคะ ให้เราเลือกชำระที่แอปของ Lazada ก่อน เพราะ Lazada ให้เงินคืนเรามากกว่าแอป Shopee นะคะ Lazada ให้คืน 11% ส่วน Shopee ให้คืน 6.16% ค่ะ และก็อย่าลืมใช้ Lazada Wallet ในการชำระบิลของเราด้วยนะคะ เผื่อเวลามีปัญหาเราจะได้แก้ปัญหาได้ง่ายกว่าสำหรับ Lazada เนี่ยก็มีข้อจำกัดในการที่จะได้รับเงินคืน 10 บิลต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่าเราชำระในของ Lazada เนี่ยครบ 10 บิลแล้ว หรือว่าไม่มีบิลที่เราจะชำระเนี่ยก็ให้เราถัดไปในช่องถัดไปนะคะ ก็คือในช่องของการชำระผ่านแอป Shopee ค่ะสำหรับ Shopee เนี่ยถึงแม้ว่าจะให้เปอร์เซ็นต์เงินคืนเราน้อยกว่า Lazada นะคะ แต่ข้อดีก็คือเราสามารถที่จะชำระได้หลากหลายบิลค่ะ บิลอะไรก็ตามที่ไม่สามารถชำระใน Lazada ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการชำระบิลค่าโทรศัพท์รายเดือนของ DTAC ของ True Move ประกันสังคมม.40 ค่ะงวดรถค่ะบัตรเครดิตค่าบ้านค่าอะไรพวกนี้ก็ให้มาชำระใน Shopee แทนนะคะ แต่ข้อจำกัดใน Shopee ที่เราแบบว่าไม่ค่อยชอบกันสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือ Shopee เนี่ยเวลาเราชำระบิลอะไรก็ตามนะคะ จะมีข้อยกเว้นไม่กี่บิลนะ ในเรื่องของการเสียค่าธรรมเนียมในการชำระบิลต่างๆนะคะ บิลที่ไม่มีค่าธรรมเนียมเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 4-5 บิลนะ มีบิลค่าน้ำค่าไฟค่า AIS รายเดือนหรือว่า AIS Fiber นะคะ ประกันสังคมไม่มีแล้วก็บัตรเครดิตของ SCB อันเนี้ยไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ แต่นอกนั้นมีค่าธรรมเนียมประมาณ 10-20 บาทต่อบิลนะคะ ดังนั้นใครที่ไม่ต้องการจะเสียค่าธรรมเนียม หรือว่าต้องการคูปองส่วนลดค่าธรรมเนียมเนี่ยก็ให้เราใช้ Shopee Pay ในการชำระบิลนะคะ ตรงนี้แฟนเน้นมากเลยนะ ให้เราสมัคร Shopee Pay ก่อนที่เราจะชำระบิลต่างๆใน Shopee นะคะ และข้อจำกัดอีกอย่างก็คือได้ 10 บิลต่อเดือนเหมือนแอป Lazada เลยนะคะ โอเคสำหรับ part ของคนที่ไม่มีบัตรเครดิตก็จะได้อยู่แค่ 2 แอปนี้เท่านั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกลุ่มที่ 2 กันบ้างนะคะ กลุ่มคนที่มีบัตรเครดิตเราจะต้องใช้ยังไงถึงจะได้เงินคืนเยอะที่สุดนะคะ สำหรับคนที่มีบัตรเครดิตแฟร์อยากจะให้ไปเรียนคลิปใน EP นี้เพิ่มนะคะ เพราะว่าแฟร์อยากจะให้ทุกคนรู้จักคำว่าแอปนอกแอปในแล้วก็คุ้มที่ 1 ถึงคุ้มที่ 8 นะคะว่ามันคืออะไรแล้วก็มันแตกต่างกันยังไงเพื่อที่เราจะได้เข้าใจในการใช้บัตรเครดิตในแต่ละแอปค่ะ แต่สำหรับใครที่พอเข้าใจเนี่ยแฟร์ก็จะพูดถึงแอปในแอปนอกไปก่อนนะคะ แอปในก็คือแอป Shopee Lazada อันนี้ก็คือใช้งานเหมือนกันกับที่พูดไปแล้วนะคะ ในส่วนของคนที่ไม่มีบัตรเครดิต แนวคิดวิธีการใช้งานก็เหมือนกันเลยนะคะ ให้เราเริ่มใช้จากแอป Lazada ก่อน ถ้าครบ 10 บิลแล้ว หรือว่าไม่มีบิลที่เราจะชำระในแอป Lazada ใช่ไหม เราก็ขยับไปในแอปของ Shopee นะคะ แต่ความแตกต่างสำหรับคนที่มีบัตรเครดิตจะอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับแอป Lazada เนี่ยเวลาที่เราจะชำระเงินให้เราชำระด้วยบัตรเครดิตได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Wallet หรือว่า Lazada ธรรมดา แต่แนะนำให้ชำระใน Lazada Wallet นะคะ แล้วก็ชำระด้วยบัตรเครดิต แต่ถ้าเราจะชำระบิลใน Shopee เนี่ย คนที่มีบัตรเครดิตตรงนี้ไม่สำคัญเลยนะคะ ว่าเราจะเลือกช่องทางในการชำระด้วยบัตรเครดิต แฟนแนะนำว่าให้เก็บพับเข้ากระเป๋าไปก่อนเลยนะคะ บัตรเครดิตเนี่ย เพราะว่าเราจะใช้ Shopee Pay ก่อนนะคะ การชำระด้วย Shopee Pay เนี่ยจะสำคัญกว่าบัตรเครดิตนะคะ เพราะว่าการที่เราใช้ Shopee Pay เราจะได้ส่วนลดในเรื่องของค่าธรรมเนียมค่ะ ซึ่งการใช้ Shopee Pay เนี่ยจะคุ้มค่ากว่าการใช้บัตรเครดิตนะคะ คุ้มค่ากว่ายังไง เดี๋ยวเพื่อนๆไปตามดูใน EP ถัดๆไปแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ให้ทุกคนทราบไว้ก็พอว่าให้เราเลือกใช้ Shopee Pay ก่อนใช้บัตรเครดิตนะคะอ๋อแล้วก็อีกอย่างนะคะสำหรับใครที่มีบัตรเครดิตเนี่ยอย่าลืมเหลือโควต้าไว้ชำระบัตรเครดิตของเราใน Shopee ด้วยนะชำระได้ 10 บิลต่อเดือนใช่ไหมสมมติว่ามีบัตรเครดิต 2 ใบ ก็ให้เราเหลือโควต้าไว้ 2 ใบนะคะ เพื่อที่จะชำระบัตรเครดิตของเราค่ะสำหรับใครที่แบบว่ามีบิลเยอะๆเกิน 10 บิลต่อเดือน หรือว่าบิลที่เราจะชำระใน Shopee เนี่ยมีค่าธรรมเนียมนะคะ ให้เราขยับไปในส่วนของแอปนอกนะ ทุกคนฟังนะคะ การที่เราจะได้เงินคืนจากแอปนอกเนี่ยไม่ว่าจะแอปอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นแอป True Money Wallet แอป Dolphin แอปการไฟฟ้าการประปา DTAC AIS อะไรก็ตามนะคะ ที่เราไปใช้เนี่ย ถ้าเราต้องการจะได้เงินคืน สิ่งสำคัญเลยนะคะ เราจะต้องมีตัวเชื่อมหนึ่งอย่างก็คือ การชำระด้วยบัตรเครดิตค่ะ ทุกครั้งที่เราไปชำระบิลต่างๆในแอปนอกเนี่ย ให้เราชำระด้วยบัตรเครดิตทุกครั้งนะคะ เราถึงจะได้เงินคืนนะ พูดง่ายๆตามภาษาคนที่ใช้บัตรเครดิตนะคะ ก็คือให้เราสะสมยอดบัตรเครดิต เพื่อที่เราจะเอายอดบัตรเครดิตของเราทั้งหมดเนี่ยไปชำระตอนสิ้นเดือนในแอป Shopee นะคะสำหรับแอปนอกเนี่ยจะเป็นการสะสมเงินคืนทางอ้อมนะคะ เราจะไม่ได้รับเงินคืนเข้าแอป Shopgenix โดยตรงนะ ข้อดีสำหรับคนที่ใช้แอปนอกเนี่ยก็คือบิลที่เราไปชำระในแอปต่างๆ จะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ เพราะว่าเราไปชำระกับแอปนั้นๆโดยตรงไม่ว่าจะเป็นการชำระบิลค่าไฟฟ้าใช่ไหมเราก็ไปชำระที่การไฟฟ้าผูกกับบัตรเครดิตนะคะ ชำระบิลของ DTAC เราก็เข้าไปที่แอป DTAC แล้วก็จ่ายค่าโทรศัพท์ของเราปกติที่เราจ่ายรายเดือนนะคะ โดยการผูกบัตรเครดิต และข้อดีอีกอย่างในการใช้แอปนอกเนี่ยก็คือไม่จำกัด 10 บิลต่อเดือนนะคะ เรามี 10 บิล 20 บิล 30 บิล 100 บิล 1000 บิล เราก็สามารถที่จะชำระได้เลยนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะชำระด้วยบัตรเครดิต แล้วก็สะสมยอดเพื่อที่จะเอาไปชำระในแอป Shopee แล้วก็ได้เงินคืนจากแอป Shopee เข้าแอป Shopgenix ค่ะ นอกจากที่เราจะได้เงินคืนกับแอป Shopgenix นะคะ เรายังจะได้ยอดจากบัตรเครดิตในการที่จะเอาคะแนนจากบัตรเครดิตเนี่ยไปแลกเป็นของสมนาคุณ ไปแลกเป็นส่วนลดค่าอาหาร ค่าเติมน้ำมันอะไรต่างๆ ที่เป็นโปรโมชั่นของบัตรเครดิตนั้นๆนะคะ โอเค เดี๋ยวมาสรุปสำหรับคนที่มีบัตรเครดิตก่อนนะคะ อันดับแรกให้เราใช้แอป Lazada ก่อนนะ ซื้อของออนไลน์ชำระบิลค่าน้ำค่าไฟค่า AIS นะคะ ให้เราชำระด้วย Lazada Wallet ตัดบัตรเครดิตจนครบโควต้า 10 บิลนะคะ ครบโควต้า 10 บิลแล้วก็ให้เราขยับมาในส่วนของแอป Shopee นะคะ ในส่วนที่ 2 สำหรับแอป Shopee เราก็ได้โควต้า 10 บิลต่อเดือนเหมือนกันนะคะ อย่าลืมนะคะว่าให้เราเหลือโควต้าไว้ชำระบัตรเครดิตของเราด้วย หรือถ้าบิลที่เราชำระในแอป Shopee มีค่าธรรมเนียม ก็ให้เราไปชำระในแอปนอกที่เราใช้อยู่แล้วนะคะ เพื่อที่เราจะชำระบิลต่างๆ ที่เราเคยชำระอยู่แล้วนะคะ โดยที่เราไม่เสียค่าธรรมเนียมค่ะ สุดท้ายเราก็อย่าลืมนำบัตรเครดิตของเราที่สะสมมาตลอดทั้งเดือนนะคะ มาชำระในแอป Shopee เพื่อที่เราจะได้เงินคืนเข้าแอป Shopgenix กันค่ะ อ๋อ และการสะสมบัตรเครดิตของเราเนี่ยก็สะสมได้ทั้งออนไลน์นะคะ แล้วก็ออฟไลน์นะ ออฟไลน์ก็คือเดินไปหน้าร้านไปกินข้าวไปซื้อของที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะคะ แล้วก็ชำระด้วยบัตรเครดิต แล้วก็สามารถที่จะเอาบัตรเครดิตเนี่ยมาชำระในแอป Shopee แล้วก็ได้เงินคืนเหมือนกันค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน ฟังแล้วพอจะเข้าใจสิ่งที่แฟร์อธิบายกันบ้างไหมเอ่ย ใครที่เข้าใจนะคะ แฟร์เชื่อว่าเป็นคนที่ใช้แอป Shopee Lazada กันอยู่แล้วนะ มากกว่าครึ่งน่าจะเข้าใจวิธีการที่แฟร์สอนไปนะคะ เพราะว่าวิธีการที่แฟร์สอนเนี่ยมันก็จะไม่ได้แตกต่างจากสิ่งที่เราใช้กันอยู่แล้วนะ จะมีแค่เงื่อนไขนิดๆหน่อยๆในการที่จะได้รับเงินคืนกับแอป Shopgenix นะคะ ส่วนใครที่ฟังแล้วยังไม่เข้าใจที่แฟร์อธิบายแล้วก็ต้องการที่จะได้เนื้อหาเชิงลึกจากแฟร์เพิ่มนะคะ ก็ให้ไปเรียนตาม EP ต่างๆที่แฟร์เรียงไว้ให้ในของซีรีส์นี้นะคะ จะมีอยู่ประมาณ 11-12 คลิปนะคะ ทุกคนสามารถที่จะไปติดตามเรียนกันได้นะคะสำหรับใครที่เป็นเพื่อนใหม่ หรือว่าเพื่อนๆในทีมงานอื่นที่ทักมาหาแฟร์นะ แฟร์ก็ออกมาอธิบายคลิปนี้นะคะ เป็น step step ให้ทุกคนฟังเพื่อที่จะให้ทุกคนนำไปใช้งานได้จริงค่ะ แฟร์อธิบายแบบเหมือนจับมือทำเลยนะคะ ยิ่งคลิปถัดๆไปเนี่ยแฟร์อธิบายละเอียดมากเหมือนนั่งอยู่ด้วยเลยอะทุกคน <laughs> อันนี้คืออธิบายจากประสบการณ์จริงของแฟร์นะคะ ในการที่ไปสอนเพื่อนๆแล้วก็ใช้งานจริงด้วยโอเคค่ะสำหรับใครที่ฟังแล้วเข้าใจแล้วก็อยากจะแนะนำติชมอะไรแฟร์ตรงไหนก็สามารถที่จะเม้นบอกแฟร์ไว้ได้เลยนะคะ ใต้คลิปเดี๋ยวแฟร์จะไปพูดคุยไปเอาความคิดเห็นเนี่ยไปปรับปรุงนะคะ เพื่อที่จะทำคลิปดีๆมาสอนเพื่อนๆต่อค่ะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวติดตามชมในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะ ประกาศเพื่อขอความร่วมมือ ไม่อนุญาตให้ดูดคลิปหรือรูปภาพในช่องไปตัดต่อหรือดัดแปลง แฟร์แบ่งปันจากประสบการณ์ตัวเองนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับบริษัท หากพบเห็นจะขอปรับคลิปละ 10,000 ตามกฎหมายนะคะ หากต้องการใช้งานคลิปนี้ แนะนำให้กดแชร์ลิงก์เพื่อไปแบ่งปันเพื่อนๆแทนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความร่วมมือค่ะ